ใช้ริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ตัดริบบิ้นประมาณ ยี่สิบหก เซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับทบมาประมาณหนึ่งส่วนสามของเส้นริบบิ้นแบบนี้ จากนั้นเราก็มาทำฐาน จับเส้นที่สองครอบเส้นที่หนึ่งลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะ วิธีล็อกเหรียญตรงนี้เอาตามความถนัดของตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็วางเหรียญลงไปได้เลยค่ะ จับริบบิ้นเส้นเล็กนะคะ พับเก็บเหรียญขึ้นไปแบบนี้ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นสุดท้ายก็สอดนะคะ สอดล็อกเหรียญไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพลิกกลับ จับเส้นสั้นเหมือนเดิมค่ะ สอดกลับ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นสุดท้ายนะคะ ก็ล็อกมาแบบนี้เลย อันนี้เราก็เก็บฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับขึ้นมาค่ะ เราจะจับริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้ามาได้เลย เส้นที่สอง ค่อยๆดึง ทำแบบเดียวกันทั้งสี่มุมเลยค่ะ เมื่อได้ครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ ทีนี้เราจะจับริบบิ้นมาแบบนี้ ดึงลงมาแบบนี้ จับในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดลงมาด้านล่างตรงนี้เลย เส้นต่อไปเราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ จับลงมา แล้วก็ม้วน ม้วนในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึง เวลาดึงเราก็ใช้นิ้วประคองด้านบนไว้ด้วยนะคะ ม้วน แล้วก็สอดลงมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ ได้แบบนี้แล้ว เราจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ไขว้มาแบบนี้ แล้วก็เอามาสอดด้านใต้ของตัวกลีบที่เราพับไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ดึงลงมานิดนึงค่ะ เก็บลงมาได้เลยนะคะ พอสอดกลับลงมาแล้ว ตัวริบบิ้นเขาจะเหลือไม่เยอะนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากสอดต่อลงมาตรงนี้ก็สามารถที่จะ ตัดริบบิ้นออกได้เลยนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ก็สอดเก็บลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ตัดตัวของริบบิ้นตรงนี้ออกนะคะ ให้เขาเหลือไม่เยอะ เหลือแค่เป็นปลายๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมในส่วนของมุกด้านบน ก็ยิงกาวลงไปตรงกลางตรงนี้ได้เลย แล้วก็ติดลงไปได้เลยนะคะ ประยุกต์ดัดแปลงเอานะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ